ครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับซ้าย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 โอ้จ้าผมไม่ได้ดูดยาตาผมแดงผมแค่นอนหลับมาโอ้จ้าผมไม่ได้ดูดยาคนแล้วไม่เจอก็ปล่อยผมไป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 โอ้จ้าผมไม่ได้ดูดยาตาผมแดงผมแค่นอนหลับมาโอ้จ้าผมไม่ได้ดูดยาคนแล้วไม่เจอก็ปล่อยผมไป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 
หน้าเหมือนดูดแต่ผมไม่ได้ดูดจ่าใจเย็นมีอะไรก็พูดจ่าบอกหน้าผมเหมือนมีพิรุธมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เวลาตกใจตำรวจมาส่องไฟลิ้นผมแข็งเลยพูดไม่ค่อยไหวโทษครับจ่าตาผมไม่สู้ไปแต่ผมบริสุทธิ์ใจจ่าคนไปก็ไม่เจออะไร แป๊บเดียวไม่เจอของเดี๋ยวก็ปล่อยนะ นี่ขวดไม่ตรวจฉี่เอาเชิญไปปรุงยาตรวจแอลกอฮอล์หน่อยเอาเป่าเต็มแรงนะแต่ดูทรงไม่น่ารอด